รายได้ที่ขายต่อวันตรงนี้ที่เป็นแซนด์วิชอย่างเดียวโดยที่ไม่รวมอย่างอื่นเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ 3,000 บาท สวัสดีค่ะ ชื่อเมลดาเที่ยงตรงค่ะ เป็นเจ้าของร้านแซนด์วิชแม่เอขายแซนด์วิชนี่เป็นอาชีพหลักค่ะ ก่อนที่จะมาขายแซนด์วิชนะคะ ก็เป็นพนักงานในเบเกอรี่ของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาเกือบ 2 ปีค่ะ ก็ออกมาทำร้านเบเกอรี่กับเพื่อนค่ะ สัก 2-3 ปีแล้วก็เลิกทำเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็ต่างแยกย้ายไปทำอย่างอื่น ก็เลยเลือกที่จะทำแซนด์วิชสดหน้าร้านค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำ TikTok Facebook Social พวกนี้นะคะ เกิดจากการที่ว่าเราอะอยากให้ร้านของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักการสร้างตัวตนก็คือเราอะถนัดอะไร เอาสิ่งนั้นอะมาทำแล้วก็ให้คนอะรู้จักในมุมมองของเรา ความประทับใจจากขนมปังฟาร์มเฮาส์ในระยะเวลาเกือบ 10 ปีเนี่ยฟาร์มเฮาส์เนี่ยเป็นขนมปังที่มีความนุ่ม ความหอม แล้วที่สำคัญก็คือลูกค้าติดใจแล้วเราไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อค่ะ ฝากร้านแซนด์วิชแม่เอซอย 2 ด้วยนะคะ อยู่ก่อนถึงตลาดเช้าซอย 2 นะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมสามารถติดต่อแม่เอได้เลยนะคะ ในเบอร์โทร 0955892691 ค่ะ